สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้องนุ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นอีกรอบเนาะค่ะเนาะสาวหนิงได้ยินข่าวว่าน้องนุ่นเพิ่นฝันดีว่าสั่นเมื่อคืนนี้ เพิ่นฝันว่า ผีผู้เฒ่าหน้าย่นโตเก่า มาดึงขาเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม มาดึงขาเพื่อที่สิบอกเลขเพิ่นค่ะ ค่ะ และก็ได้เว้านำค่ะว่ารอบก่อนนี่เพิ่นกินบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะของเซ่นไหว้ที่เอาไปหายกินบ่อิ่มมาขอเพิ่มว่าสั่นขอเพิ่มเป็นเหล้าขาวขวดใหญ่2ขวด แล้วก็ไก่น้อยอีก2โตวว่าสั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลักเพิ่นกะ ให้เลขกับน้องนุ่นพร้อมเนาะค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟัง ตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้น้องนุ่นเพิ่นก็ได้นั่งถ่าเพื่อที่สิเว้าความฝันให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังค่ะ ไปค่ะ ไปฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานได้ยินข่าวว่าน้องนุ่นฝันดีเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ ทางทีมงานก็เลยบ่พลาดค่ะก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นอีกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้องนุ่นฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชม ทางบ้านเฮาฟังหน่อยค่ะว่า จังไดแหน่
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน ฝันว่าผีผู้เฒ่าหน้าย่นผมยาวอะค่ะ
ตัวเก่าบ่คะ
ผีตัว
แม่นค่ะ ตัวเก่าเพิ่นมาดึงขาค่ะ
อืม
เพิ่นมาดึงขา เพิ่นมาขอ เครื่องเซ่นไหว้อีก
ค่ะ
เพราะว่าให้ไปรอบก่อนนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นกินบ่อิ่ม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาดึงขา เพิ่นดึงขาบัดนี้เพิ่นก็บอกว่า อยากได้เครื่องเซ่นไหว้เป็นเหล้าขาวขวดใหญ่2ขวด ไก่น้อย2ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
แค่หน่อยสองตัวนะครับเนาะ
แม่น
มักไก่น้อยบ่
มัก
แม่นค่ะ
คะผีตัวนี้
ไก่หน่อย
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ารอบก่อนนั้นกินบ่อิ่ม
อืม
ว่าจั่งซี้เพิ่
อืม
ให้หน่อยโพดเนาะครับเนาะก็เลยบ่อิ่ม
นก็เลยขอ
รอบก่อนให้จักโตคะ
แม่น รอบก่อนนี้ให้เหล้าขาวขวดน้อยขวดหนึ่งกับไก่น้อยตัวหนึ่ง
โอ
ครับบ่อิ่มเนาะครับบ่อิ่มท่านผู้ชม
้ กินบ่อิ่มเลยกลับมาอีก
รอบนี้
แม่น
รอบนี้มาครับ มาขอหลายกว่าเก่าวันนี้ขอ
ขอหลายกว่าเก่า
ไก่หน่อยสองตัวเหล้าขาวสองขวด
ค่ะ
ครับจังได้ต่อครับน้องนนท์ครับ
บัดทีนี้ เพิ่นมาขอแล้ว บัดนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูสิเอาไปเซ่นไหว้ เอาเหล้าขาวขวดใหญ่2ขวด กับไก่น้อย2ตัว
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า บัดนี้สิให้โชคเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้โชคมา เพิ่นก็เขียนใส่มือตัวแดงจึ่งครึ่ง
อืมตัวแดงอย่างครึ่งเลยเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
ตัวไหนล่ะครับน้องนนท์
เพิ่นให้มา 1560รอบนี้เพิ่นแม่น
1 1560
ค่ะ
เพิ่นให้มาสี่โตบ่
ให้
แม่น
คะ
4โตเลยบ่ครับ
รอบนี้ให้มาสี่ตัว
อืม
รอบก่อนนี่เพิ่นให้มาสามตัว
ให้ตัวใดรอบก่อน
อืม
726 แม่น 726
7 726ได้เนาะครับเนาะรอบก่อนนี่เนาะครับเนาะ
อ
รอืบนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาครับท่านผู้ชมจังได้ต่อครับน้องนุ่นครับ
มค่ะ
บัดนี้หลังจากเพิ่นเขียนใส่มือให้แล้วเพิ่นก็ไปก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นค่ะบัดนี้
สะดุ้งตื่นเลยเนาะครับเนาะ
อืม
แม่น
รอบก่อนนี่เพิ่นมาบอกจั่งใดคะรอบก่อน
รอบก่อนนี่ก็เพิ่นก็มาดึงขาคือเก่านั่นล่ะค่ะมาดึงขาบัดนี้เพิ่นก็บอ
อืม
กระซิบ
กว่า
บ่คะหรือจั่งใด
ขอเครื่องเซ่นไหว้คือเก่าก็เลยเอาไปให้เพิ่นไปเซ่นไหว้
อืม
ครับ
เพิ่น
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมากระซิบใส่หูเพิ่นบอกว่าสิให้โชคเพิ่นว่าจั่ง
โอ
ครับ
้
ซี้
รอบก่อนนี่
รอบก่อนมากระซิบใส่หูเนาะครับเนาะ
กระซิบใส่หู
แม่น
รอบนี้มาเขียนใส่มือให้เต็มๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
อืม
มานี่เป็นผู้เก่าบ่ครับเป็น
เป็นผู้เก่าเป็น
หน้าย่นผมยาวคือเก่าบ่ครับ
แม่น แม่น
อืม
เป็นผู้เฒ่าหน้าย่นผมยาว
อืม
เพิ่นก็มาขอ
เป็นผู้เก่า ผีโตเก่าเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
ผีผู้เฒ่าตัวเก่าเนาะครับเนาะผีหน้าย่นผมยาว
แม่น รอบก่อนกินบ่อิ่มเพิ่นก็เลยมาขออีกรอบนี้
ครับ ก่อนกินบ่อิ่ม
ค่ะ แล้วในความฝันนี่ย้านบ่คะน้องนุ่น ฝันเห็นเพิ่นดูแนวนี่ย้านบ่
ย้านอยู่ค่ะ ย้านอยู่ค่ะฝันยามใดเพิ่นก็มาดึงแต่ขา
อืม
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 ดึงขาเขย่าขา
เจ้าขาบอก มาขอ
แต่ก็ใครจะมาแล้วมาให้โชคเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับ
มาให้โชคเพิ่นขอก็เอาไปให้เพิ่นค่ะ
แม่น ค่ะก็
เพื่อ
ในความฝันนั้นก็เพิ่นมาขอแล้วเพิ่นมาขอแล้วเพิ่นก็ไปก็เลยแบบว่าเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปให้เพิ่นบัดนี้ก็เลยตื่นเลยเพิ่นก็เลย
ครับ
ในความฝันนี่ก็ได้ให้ถวายเพิ่นอยู่แม่นบ่
แบบว่า แม่นถวายอยู่
อืม ค่ะ ในความฝันก็ได้ถวายเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางความฝันของน้องนุ่นค่ะ เทื่อน้องนุ่นให้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใด ก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ น้องนุ่นนี่เพิ่นก็บอกแม่นเนาะครับเนาะงวดก่อนกับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ห้ามพลาดครับผม ครับผมน้องนุ่นนี่ก็ มีหยังเพิ่มเติมจากนี้บ่ครับนอกจากนี้มีหยังบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะครับเนาะครับผมก็ ขอขอบคุณครับผมขอบคุณน้องนุ่นที่บ่แพงโตเลขเนาะครับเนาะมาแชร์ความฝันมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านได้ ฟังกันครับผมครับผมก็ขอขอบคุณน้องนุ่นเนาะครับเนาะขอบคุณน้องนุ่น ที่มาให้ความฝัน FC ทุกท่านได้เอาไปพิจารณาครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานในรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งครับน้องนนท์นะครับเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องนุ่นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนนท์ครับผม
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ เลข3โตวค่ะ726 726เลข4โตวค่ะ1560 1560งวดวันที่1กันยายน2566ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมไปตัดเอาใส่กันจับใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม มักตัวใดชอบตัวใดค่ะเทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าน้องนุ่นเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ